จิตเราจะเป็นสมาธิแน่นอน เพราะฉะนั้นโยมลองปฏิบัติดูนะ ตอนนี้เราจะถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะหนึ่งหายใจเข้าหลังตรง สองยิ้มน้อยๆผ่อนคลายสบาย สามสงบสำรวม จิตอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกช้าๆเบาๆ ไม่ส่งจิตไปที่อื่นแล้วนะจิตอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับลมหายใจอยู่กับใบหน้าที่ยิ้มน้อยๆโยมนิ่งได้ สิบวินาที ทำไมโยมจะนิ่งหกสิบวินาทีไม่ได้ มันก็นิ่งเหมือนกันนะไม่ได้ลำบากไม่ได้แบกหามอะไร โยมนิ่งได้หนึ่งนาทีทำไมโยมจะนิ่งสามนาทีห้านาทีไม่ได้ เพราะตัวสภาวะที่โยมกำลังรู้ตัว สำรวมระวังจิตตั้งมั่นอยู่ตรงนี้เป็นภาวะที่จิตเป็นสมาธิ แม้เพียงเริ่มต้นก็ตามนะ เราทำอย่างนี้สักสี่นาทีห้านาทีเราจะผ่อนคลายสบาย นะ จากนั้นเราก็จะทำกิจกรรมอื่นๆได้จะแผ่เมตตา นะส่งความปรารถนาดีส่งความสุขที่เรามีอยู่ในใจให้คนอื่นได้ เราจะไปแต่งตัวไปทำงานนะมันก็ทำด้วยความอิ่มเอมใจทำให้คนอื่นมีความสุขนะ ที่ถ้าเราไปเผลอฟุ้งซ่านไปข้างนอก เราก็เรียกความรู้สึกตัวมาใหม่นะทุกคนเตรียมตัวถ่ายรูปหมู่หนึ่งหายใจเข้าลึกๆหลังตรง สองยิ้มน้อยๆผ่อนคลายสบาย สามนิ่งสงบสำรวม บรรยากาศในสวนโมกข์ที่เนี่ยมันมีพลังจิตที่เป็นกุศลอยู่เยอะมากนะพอมานั่งปั๊บมันก็เห็นสีทองสีเงินเนี่ยขึ้นมาเต็มเลยนะเพราะฉะนั้น มันเป็นกิจกรรมที่มีกุศลตกค้างอยู่ตั้งแต่อดีตตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะเพราะฉะนั้นเรามานั่งตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจิตเราจะสัมผัสความสงบ ความศักดิ์สิทธิ์ นะความเบาสบายได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นสปายะนะเป็นสถานที่ที่เกื้อกูลการปฏิบัติธรรม ก็ขอให้คุณโยมได้รวบรวมพลังจิตที่ดีนะ และทำให้สถานที่ตรงนี้มีผลต่อคนที่ได้มาเยี่ยมชมได้มาอาศัย ได้มาฝึกฝนต่อไปด้วยนะ ก็ขอให้ทุกท่านมีอายุวรรณะสุขภละบริบูรณ์อายุยืนนานด้วยความสุข ที่รักษาศีลห้ามีความพอใจในชีวิต หัวหน้าผ่องใสผู้มีเมตตาจิตไม่คิดร้ายอาฆาตพยาบาทใครนะรู้จักให้อภัยทุกคน มีความสุขรู้จักพอพอดีพอเพียงพอใจ รู้จักพอพอสุขทุกสถานแล้วก็มีความเข้มแข็งเพราะขยันหมั่นเพียรบริหารกายจิตเป็นประจำ มีความรักสามัคคีนะสามัคคีเป็นพลังทำให้เราประสบความสำเร็จในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้ ขอให้อายุวรรณะสุขภละ จงบริบูรณ์เกื้อกูลทุกท่านทุกคนตลอดไปด้วยเทอญ จบการทำสมาธินะ
ค่ะ ก็ขอทุกท่านนะคะ เตรียมกราบพระอาจารย์พร้อมๆกันนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ แสดงธรรมให้กับเรานะคะ ตั้งใจนะคะ น้อมใจกราบนะคะ กราบ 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 ค่ะระหว่างที่ท่านอาจารย์นะคะฉันเพลนะคะเดี๋ยวเรา เอ่อก่อนรับประทานอาหารนะคะเมื่อกี้อมีอยู่หนึ่งอคือ ออกกำลังกายนะคะแล้วฝึกอเรื่อง อากาศกับอารมณ์ใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เราจะฝึกร่วมกันนะคะเอ่อเดี๋ยวขอแนะนำครูหมูนะคะครูหมูคุณวันธิดาแซ่ตั้งนะคะเดี๋ยวครูหมูจะมานำเรานะคะฝึกนะคะโยคะแบบง่ายๆที่เก้าอี้เนี่ยนะคะแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมาต่อการฝึกผ่อนคลายกับลมหายใจด้วยนะคะค่ะเชิญครูหมูเลยค่ะนั่งตรงไหนดีนะคะ เชิญครูหมูเลยค่ะบนเวทีดีกว่านะคะด้านหลังจะได้มองเห็น